เมื่อกี้ อาจจะไม่ได้แอดไมค์เลย
ต้องนะทำไม เฮ้ยแต่เพชรเยอะแล้วเพชรเป็นหก
หกแสน
หกพันหกพัน
จริง
หกพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง หกพันแปดร้อยเร็วมาก เก้าร้อยเลย
เจ็ด
อืม
โอ้โหเมื่อกี้เลี้ยวหัวกันเจ็ดเลยอุ้ยไปปีนทำไมอ่ะ แล้วเมื่อกี้เราดรอปอะไร เอ้ยเอ้ยเราดืนหน่อย สวัสดีครับ มีใครสวยเนี่ย มั่มเขาให้หนึ่งนัด โอ้โห ไอ้กล่องสมบัติเราต้องเก็บนะเพราะว่ามันแบบมัน มันแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ มันต้องการอ่ะ คือแบบมันแบบเยี่ยมมากคือมันแบบเงินมันเยอะไงมันดรอปเงินเยอะเออเอาไปเถอะ ไม่รู้มันจะเอาเงินเพื่อ โห กองสมบัติเต็มเลย อ้าว โอ้ โอ้ มีเพชรตรงนี้ก็ไม่บอก อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเพิ่งจะเสียใจกล่องเล็กไม่พอ เฮ้
เฮ้ยมีของแปลกๆเยอะ
เอาได้เพชรเลยละ
อืม
นี่มันดอกเพชรง่ายจัง อ้าว
เฮ้ยมีเฮ้ย
สายลุง
แลนโบ ได้เพชร
แปดเลย เอา ดูดิ
โอ้โคตรเยอะอะ เงินเป็นสี่ล้านเลย
โหเสียเลยเหรอ
ใช่ แล้วเราเอาเงินกับเพชรไปทำอะไรได้บ้าง
อ๋อไปสุ่มไปสุ่มไปพวกนี้ไปสุ่มสัตว์เลี้ยงไง
อืม มันขาย
เพชรมันก็สำคัญนะ
ตัวหนึ่งมันแพงเหรอเราเลยต้องไล่เก็บเพชรเหรอ
แบบ มันพันสองพันสามพันสี่อ่ะ
อืม
หนูก็เลยต้องเก็บเพชรไว้ก่อน เพื่อหาเงินกำแรง
เราลองไปสุ่มดูดิเพื่อสุ่มได้แล้วอ่ะ
แต่ว่าหนูหนูกดล็อกไว้ด่านที่นั่นแล้วอ่ะแต่ว่ามันไม่มีทางหนูจำได้
อ๋อหมายถึงว่าเราต้องเก็บให้ตรงเป้าก่อนเหรอ
อืม มันต้องหา เนี่ยมามา
อืม
หนูสุ่มได้แล้วแต่ว่ามันมีแต่ของกากๆอ่ะ
อ๋องั้นก็เลย
เนี่ยหนูต้องกดล็อกกันเนี่ยต้องกดล็อกชั้นบนอ่ะหนูไปดูก่อน
อ๋อ อืม
เออหนูกดล็อกตรงนี้ ก็เห็นมั้ย
อืม ได้ไหม
ได้ดิ
เฮ้ย ตึง
โอ้ย
ได้อะไรมา
แต่เราไม่ใส่เพราะว่าเรามีตัวเล็กหลายตัวแล้วแต่เราเป็นสุ่มดันต่อไปกันเลย
โอเค
มันดอกสามหัวด้วยเหรอ ไอ้นี่มันก็ดอกสามหัว ขอตัวแรด้วยเธอ ไอ้นี่ไม่ได้ตัวแรเลย ไอ้ <laughs> อ้าวเป็ดสี่สิบ วัดนั่นนี่คืออะไรเนี่ย นั่นนี่คืออะไรฉันกูมาหลายรอบแล้วฉันได้ตัวแรหลายรอบแล้ว
มันก็
อ้าว
มันก็จะเดินตามอยู่อย่างเงี้ย
แต่ว่า ไอ้นั่นมันเต้นท่าอะไรเนี่ย ดูดิ
<laughs>
ไอ้นี่มันเต้นท่าอะไรเนี่ยเต้นซ้ำไปอยู่นั่นน่ะ ไม่เปลี่ยนท่าสักทีเดี๋ยวก็โป๊กอะ
เรายังเหลือเยอะอยู่เลยตั้นเราก็สุ่มได้ต่อดิดูดิ
ไม่ หนูอ่ะถ้าเกิดไปสู่มันแพงนะ หนูว่า สุ่มครั้งเดียวหมดตังค์ ต้องเก็บใหม่แน่ เดี๋ยวเก็บมาให้มันห้าแสนนะก่อน
อืม อะไรฮะแต่นี่มันห้าล้านแล้วเนี่ย
ห้าล้าน
เงินมีตั้งห้าล้านแล้วไปสุ่มต่อ
หนูจะหนูจะเก็บเพชรให้โหถ้าเกิดจะเก็บเพชรให้เท่าไอ้เงินใช่ไหม
อืม
แสนปี ไอ้บ้าเล่นก็ไม่ต้องนอนเลยน่ะ
อืม
ให้เราไปรับของขวัญก่อน อะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้หนึ่งเคเลย
หนึ่งเคคือหนึ่งพันลูก
เออ
ได้หนึ่งพัน
อืม ขออภัยด้วยนะเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเพราะว่า ปวดขาเจ็บขาไปล้มมา
อืมก็เลยไม่
เกือบใส่เฟือกกันไหมล่ะ
<laughs> อยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาลเหรอ ไปกินน้ำเกลือโรงพยาบาล
ไอ้หมดพี่ไปเลยพูดเหมือนพูดเหมือนพี่ไปเลยมันเหมือนแบบเนี้ยพี่ไปอยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาล พูดเพื่อ โอ้ สิบล้านแล้ว
นู่นนู่นสับปะรดเก็บสับปะรดเร็ว
ก็จะไปเยอะ
เอาไปไหนอะเอาไปรด
เอ้า ก็ไปเอาสับปะรดที่ถามได้
อุ้ย
โอ้เพชร
โอ้เพชรเป็นหมื่นแล้ว
จะหา มันดอกไม้ดอก ถ้าเกิดเพชรน้อยยิ่งได้เยอะ
อืม
เห็นว่าไอ้พวกสามมันเนี่ยได้เยอะ
อืม
ดูดิ นั่นไง
สิบหกก็เยอะมากเลยดิ
อืมหนูไปถึงนี่แล้วเนี่ย ห้าสิบห้าเอ็ม งั้นห้าสิบห้าเอ็ม
อืม
อ้าวหนูกดล็อกได้แล้วนี่หว่าแต่หนูขี้เกียจ
ไปดิ ไปดิไปดูว่าเราได้อะไร
ถ้าเกิดหนูกดจะวิ่งไปใช่ไหม
อืมไปวิ่งกลับมา
ไอ้นี่ไปนู่น
หูยอันนี้ได้เยอะตั้น
โอ้โห
หูย
สิบเอ็ด
ห
พันู
ยหนึ่งหมื่นแล้ว
หนึ่งหมื่นพันเลย
หนึ่งหมื่นหนึ่ง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กล่องสมบัติเปลี่ยนสีปกติมันสีทองอันนี้สี
อ๋อ
เปลี่ยนสี
เฮ้ยเฮ้ยสีฟ้า
สีฟ้า
อืม
เดี๋ยวดูก่อน
แต่ก็น้อยอยู่ดีไม่ได้เยอะ
โอ้โหเมื่อกี้ถึงว่าไม่ได้เยอะเหรอ
เยอะเยอะ เยอะนิดเดียวไม่เยอะนะ
มันเยอะดิเมื่อกี้มามาเห็นปะหนูเก็บมาเป็นแสนเลยเมื่อกี้
หน่อยหน่อย
โอ้จะไปกดล็อกเลย
อันนี้เราจะปลดล็อกอะไรปลด
แต่หนูขอ
สัตว์เลี้ยงเหรอ
ขอฟังก่อนมันจะไปถึงอันนี้แล้วอ้าวอีกทีเดียวถึงแล้ว
หนึ่ง
มันมันจบแมปแล้วเย้
เย้ เย
เย้อีกอัน
้
จะพูดว่า มันแบบแบบเนี้ยมันดอกเพลงเยอะ
อืม
เห็นปะ
อืม
อืมแบบ ไปสองล้านเลย โอ้ยอะไรอะ
หนึ่งหมื่นสองให้หนึ่งหมื่นสอง เงินก็อยู่ หกล้าน
อืม อุ้ย
โอ้ย
ไม่แพงอะ
แลนโบ
ดอกเพลงคนเยอะ
อืม พอแล้วก็ได้